ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมรณวริทธิ์ ปริยฉัตรตระกูลครับ ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมจะไม่ขอกล่าวถึงเนื้อหาที่อยู่ในเล่มนี้เพราะว่ามีความสมบูรณ์ นะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชมสามารถที่จะขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างเป็นรูปธรรม แต่ขออนุญาตมองอีกด้านหนึ่งของเหรียญ นะครับ เหรียญนี้อาจจะมีหลายด้านมากกว่าสองด้านด้วยซ้ำไปนะครับ นั่นก็คือศิลปะวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งศิลปะการแสดง นะครับหลายอย่าง ที่เพี้ยนไปจาก ความเป็น original แล้วเพี้ยนเนี่ยถ้าเพี้ยนไปในเชิงสร้างสรรค์ มันก็จะเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม แต่ความเพี้ยนที่เรามองเห็นทุกวันนี้ นะครับคือเพี้ยนไปในทางที่ล่อแหลม สุ่มเสี่ยงที่จะเข้าไปสู่ในเชิงลามกอนาจาร ท่านประธานที่เคารพครับ วันสงกรานต์ของไทยที่จะถึงเนี่ย เราได้รับการสถาปนาให้เป็นประเพณีที่เป็นมรดกโลก แต่สิ่งที่เรามองเห็นทั้งในกรุงเทพปริมณฑลหรือต่างจังหวัด สิ่งที่เราเห็นอยู่เป็นประจำก็คือว่า มีการเสพสุราจนมึนเมา แล้วก็เต้นตามจังหวะดนตรี นะครับ เลยเถิดไปขนาดว่ามีการเปลือยท่อนบนหรือเปลือยท่อนล่างซึ่งเราก็จะเห็นกันอยู่กลาดเกลื่อน สิ่งนี้เกรงว่าลูกหลานเยาวชนคนข้างหลังจะมองว่ามันคือวัฒนธรรม แล้วถ้ามันคือวัฒนธรรมการลอกเลียนแบบการทำตามในสิ่งเหล่านี้มันทำได้ง่าย เพราะนั้น กระทรวงวัฒนธรรมเอง นะครับ ก็ต้องเข้ามา ดูแลเข้ามาใส่ใจ แล้วก็ชี้แจงสร้างความเข้าใจให้เห็นในเรื่องนี้ นะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกไม่ควร ลิมิตอยู่ตรงไหนขอบเขตอยู่ตรงไหนเส้นปกติอยู่ตรงไหนถ้าเลยเส้นนี้ไปก็คือผิดปกติแล้วอย่างนี้นะครับต้องรณรงค์กัน แม้แต่ศิลปะการแสดงพื้นบ้าน นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะครับหรือกรุงเทพนะครับ ก็ล่อแหลมเช่นเดียวกัน นะครับ การ ดื่มสุรา กับท่านผู้ชม บนเวทีในงานเทศกาลของนักแสดง หรือการแต่งตัว นะครับ ไม่ว่ากันถ้ามันเป็นศิลปะ แต่ว่าถ้ามันหลุดหลุดเบียดเบียดไปในทางที่ไม่เหมาะไม่ควรนะครับต้องมีการทบทวนในเรื่องเหล่านี้ ท่านประธานครับเราไปห้ามเขาไม่ได้เขาเป็นศิลปิน นะครับนั่นคือการทำมาหากินที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ถ้าห้ามตรงนั้นลำบากเราต้องกลับมาดู สถานศึกษาสถาบันการศึกษาที่จะให้ความรู้ที่จะสร้างความเข้าใจให้กับผู้ดูผู้ชมผู้ฟัง ที่จะรู้จักเลือกเสพเลือกบริโภคความบันเทิงที่เป็นเนื้อหาสาระ ที่เป็นแก่นสาร แล้วก็อยู่ในเชิงที่ไม่ล่อแหลมนะครับในการแสดงพื้นบ้านต่างๆนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะศิลปะการแสดงของหลายๆมหาวิทยาลัย นะครับ ที่ใกล้ๆบ้านผมก็จะเห็นมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยนะครับหรือสถาบันพัฒนศิลป์นะครับของกรมศิลปากร หรือวิทยาลัยนาฏศิลป์ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศของกรมศิลปากรเช่นเดียวกันศิลปะการแสดงพื้นบ้านมีคนนิยมชมชอบหลากหลายไม่โป๊เปลือยเลยครับท่านประธานครับสร้างสรรค์ได้รับความนิยมนะครับค่าตัวของนักแสดงนะครับ ก็มีค่าตัวที่สูงพอๆกันกับนักแสดงที่อย่างที่ผมว่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสถาบันการศึกษาเหล่านี้นะครับควรจะได้หยิบเอาประเด็นต่างๆเหล่านี้เข้ามาทำในเชิงสร้างสรรค์เพื่อให้เป็นภูมิพลังวัฒนธรรมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ได้รับการยอมรับไปในทั่วโลกอันนี้เป็นความห่วงใยเป็นความปรารถนาดีแต่ย้ำกับท่านประธานอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปดิสเครดิตศิลปินต่างๆเหล่านั้นนะครับผมกำลังพูดถึงนะครับเราเป็นผู้ใหญ่ ควรจะมีการแนะนำให้ความรู้ความเข้าใจในการที่จะเลือกดูเลือกชมแล้วก็คนที่มี รสนิยม ในเชิงที่เรากำลังคุยกันอยู่ตรงนี้ก็ต้องเลือกที่จะแสดงออกในเชิงสร้างสรรค์ได้เช่นเดียวกันไม่ได้หมายความว่ามีประเด็นเดียวมีอย่างเดียวและห่วงเป็นอย่างยิ่งในสงกรานต์ที่จะถึงนี้ไม่อยากให้เป็นว่า เมาสุราขึ้นเต้นบนรถแล้วก็เปลือยท่อนบนท่อนล่างอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นภาพไม่สวยงามอันนั้นแทนที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำลายวัฒนธรรมทำลายหน้าตาของประเทศไทยอย่างสิ้นเชิงซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับท่านประธานครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ